นับเป็นเน็ตไอดอลอีกคนหนึ่งก็ว่าได้สำหรับพระกาโตะ พระนักเทศน์ชื่อดังที่มีลีลาลูกเล่นตามแบบฉบับหนุ่มปักษ์ใต้ เรียกเสียงฮาได้ตลอดไม่ว่าจะไปเทศน์ที่ไหน บวกกับการเทศน์ที่ไม่เหมือนใคร แถมมีคำคมสอนใจวัยรุ่น
เมื่อเช้าเนี่ยลงไปซื้อหนังไก่ มีความรู้สึกว่าหิวหนังไก่ หนังไก่ทอดอ่ะ ก็เลยเดินลงไปด้านล่างไปที่ร้านแม่ค้านะ ปรากฏว่าหนังไก่ทอดมันหมด มีแต่ปีกไก่กับคอไก่ ก็เลยบอกว่าเออ งั้นเอาคอไก่ก็ได้ นานๆครั้ง ฉันคอไก่หน่อย บอกแม่ค้าเอาคอไก่หน่อย แม่ค้าถามเลย ที่วัดมีหมากี่ตัวคะ <laughs> จะให้เราตอบยังไงอะคุณโยม อึกเลย อึกเลย วันนี้หลวงพี่กาโตะก็ไม่มีงานนิมนต์นะ หยุด 1 วันได้พักผ่อนนะครับ ก็อยู่ที่วัดเพ็ญญาติ ตอนนี้ก็อยู่ที่ด้านล่างของวัดเพ็ญญาติ บรรยากาศดีมากครับคุณโยม
ประจำที่เหรอ นี่ดีใจมากเลยวันนี้ได้เจอโยมเพื่อนโยมเจมส์ เราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วตั้งแต่หลวงพี่บวชมา ก็ถือว่าเจมส์กับหลวงพี่นี่สมัยรุ่นเนาะ เรา
สนิทกัน
สนิทกัน นั่งรถด้วยกัน
ซี้กันปึ๊กๆ เลย
นอนด้วยกัน กินด้วยกัน ใช่ ก็เป็นเพื่อนรักกันมากเลยนะครับ เป็นแบบว่าบอกว่ามันเป็นเพื่อนรักกันจริงๆ มันอธิบายกันไม่ได้ คือเรารักกันมาก
ครับ
เอ๊ะ ตอนที่แม่เราตายเอ็งมาไหมวะ
ไม่นะ ไม่ได้มา
ไม่ได้มาเหรอ
แต่เราก็เป็นเพื่อนรักกัน
เรารักกัน เรารักกันมาก คือใครมาว่าอะไรนี่ คือหลวงพี่จะรับแทน ถ้าใครมาว่าอะไรหลวงพี่เจมส์ก็จะรับแทน
เราถือ เราถือ
เอ๊ะ ตอนพ่อเราขึ้นบ้านใหม่เอ็งมาไหมวะ
ไม่ได้มา ติดธุระ
อ๋อ ติดธุระ
แต่เราก็รักกันเหมือนเดิม
รัก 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 ไม่รักได้ยังไงอะ เอ๊ะ แต่ว่าตอนที่เราบวชมาใช่ไหม
ก็ไม่ได้มา
เอาอย่างนี้ก็ได้เจมส์นั้น เราเลิกคุยกันดีกว่า ไปได้ไหม
ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 เนี่ยหลายคนกำลังเครียด กำลังทุกข์ ก็เลยอยากชวนทุกคนมาปลดทุกข์บ้าง หลวงพี่อยากให้คุณโยมทุกคนเนี่ยได้มาให้อาหารปลา เพื่อที่จะเป็นบุญเป็นกุศล เราต้องอย่ารังแกสัตว์นะคุณโยม เราต้องรักสัตว์ การที่เป็นคนรักสัตว์นี่จะทำให้โลกมันดีขึ้น ลองดูที่ว่านาฬิกากี่โมงแล้ว
11 โมงแล้วครับ
11 โมงเหรอ โอ้ย จะเลยเพลดิ เดี๋ยวรีบโทรไปสั่งเลย โทรไปสั่งเลย ปลานึ่งมะนาว สวัสดีทุกคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะ ขอฝากประชาสัมพันธ์ในขณะนี้อาตมาภาพก็จะชวนทุกคนมาร่วมกับปิดทองงานฝังลูกนิมิต วัดเพ็ญญาติ ตำบลกะเปียน อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ถือว่างานของเราจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ทำเรื่องกิจกรรม จะมีการกินก๋วยเตี๋ยว
มีกันนะ
คือทุกอย่างเนี่ยโยมอย่าไปสนใจทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้เราเล็งกันที่เรื่องร่วมเรื่องเปื่อยก่อน ไลฟ์สดอยู่ คือการที่เราทุกคนเนี่ยตั้งใจ
ลูกชิ้นนั้น
ที่จะทำบุญปิดทองฝังลูกชิ้นเนื้อ ลูกนิมิต คือเราจะต้อง ตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจมาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ใจเย็น พระจะมาร่วมฉันชา พระจะมาร่วมกันสวดอภิธรรม ซึ่ง อภิธรรมสวดไข่มุก คุณโยมช่วงโควิด -19 ต้องหยุดอยู่บ้านเพื่อหมอนะ หมอก็จะอยู่โรงพยาบาลเพื่อคุณ คุณต้องอยู่บ้านเพื่อหมอ ถ้าคุณไม่อยู่บ้านเพื่อหมอ พระก็จะรอสวดคุณ กุศลธรรมาอัปยากตา <laughs> ใครที่จะกำลังไปฉีดวัคซีนฟังหลวงพี่ให้ดี มีโยมคนหนึ่งข้างวัดเนี่ยท่านไปฉีดวัคซีนมา แล้วกลับมาถึงเบลอตาเบลอมองอะไรไม่เห็นก็เลยรีบโทรไปหาโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลบอกว่ารีบกลับโรงพยาบาลด่วนเลย คุณลืมแว่นไว้ ตอนนี้กำลังจะทำเมรุเผาศพ และจะทำไม่ให้เหมือนใครเลย เมรุเนี่ยมันต้องดูดี มีความเป็นเอกลักษณ์ ทำให้เหมือนเซเว่นเลย ประตูเปิดปิดเองพอเดินเข้าไปปั๊บเมรุสวัสดีค่ะ น่าจะดีนะ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาออกมาก็จะดีกว่าเดิม รับเป็นศพต่อไปไหมคะ แฮ่พิเศษต้องใส่ไข่ แต่ถ้าใส่ใจต้องใส่แมส
ที่สุดของความพยายามคือความสำเร็จ ที่สุดของปากเกร็ดคือนนทบุรี
หลวงพี่ครับขอคำคมหน่อยครับ
คนที่เข้มแข็งที่สุดไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นไม่ร้องไห้ แต่คนคนนั้นสามารถยังเดินได้ทั้งๆที่มีน้ำตาเฉียบมาเร็วไปเร็ว สวมหน้ากากอนามัยให้สนิท แอลกอฮอล์ใกล้ชิดติดนิสัย รักสะอาดให้ตลอดจะปลอดภัยห่างกันไว้สักพักหากรักกัน ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 อยากให้ทุกคนสวมแมสให้มิดชิดนะคุณโยมนะ
เอ้า แล้วทำไมหลวงพี่ไม่ใส่แมส
ไม่อยากใส่เท่าไหร่เพราะว่าโยมข้างวัดเพิ่งเผาไปเมื่อวาน
ทำไมถึงตายหลวงพี่
ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่แมสอะดิยางมันยืดก็ขี่ไปอย่างเร็วเลยลมมันตีจากที่ปากเนี่ยปิดที่ตาชนกับเสาไฟฟ้าเนี่ยเพิ่งเผาไปเมื่อวานเนี่ยคิดดูดีๆนะคิดดูดีๆ ที่ไหนที่ไหนเอาจับมือจับมือ โอ้ FC หลวงพี่กาโตะเหรอ
ถ้าใช้ชีวิต
โอเค
ไม่สนุกก็ไปใช้ความสุขในเรือนจำนะครับ
โอเคลูกตั้งใจเรียนนะ โอเคจ้าสวัสดีจ้าลูก นี่ก็จะมาถามว่าจังหวัดอะไรเอ่ยควายงง ตอบมา เฉลยเลยเนาะ จังหวัดลพบุรี อ่ะงงไหม งงไหม ถ้างงแสดงว่าเป็นควาย
แต่ล่าสุดเกิดเป็นข่าวดังเมื่อมีการปล่อยคลิปเสียงคล้ายพระกาโตะพร้อมกับข้อความไลน์ตกลงกันระหว่างหญิงสาวรายหนึ่งกับเสียงผู้ชายคนหนึ่งที่ระบุว่าเป็นพระนักเทศน์ภาคใต้มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ซึ่งเนื้อหาในคลิปพูดถึงหลวงพี่แอบมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวในรถยนต์อ้างว่าไม่บาปจนโลกโซเชียลพูดว่าอาจจะเป็นหลวงพี่กาโตะโดยล่าสุดพระกาโตะออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ใช่เสียงของตนเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปและประวัติของหลวงพี่กาโตะก่อนจะมาเป็นนักเทศน์ชื่อดังและกลายเป็นเน็ตไอดอลในปัจจุบันมีความเป็นมาอย่างไรสำหรับหลวงพี่กาโตะหรือพระพงศกรประภัสโรรักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนบวชมีชื่อว่าพงศกรจันแก้วชื่อเล่นว่าแรมโบ้อายุ 23 ปีเริ่มบวชเมื่อปี 2560 โดยสัญญากับแม่ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งซึ่งก่อนหน้านี้หลวงพี่กาโตะได้โควต้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีแต่แม่ป่วยจึงตัดสินใจไม่เรียนต่อออกมาดูแลแม่แทน ตอนอายุ 13 ปีหลวงพี่กาโตะมีคณะของตัวเองชื่อว่าคณะแรมโบ้ส.สุวรรณศิลป์รับงานแสดงหนังตะลุงโดยหลวงพี่กาโตะได้นำเทคนิคความรู้การพากย์หนังตะลุงมาใช้ในการเทศน์สอนธรรมะให้ได้รับความสนุกและข้อคิดจนมีผู้ติดตามบน TikTok มากกว่า 368,100 บัญชีส่วนช่อง YouTube มีคนดูคลิปสอนธรรมะมากกว่า 1,800,000 ครั้ง ปัจจุบันหลวงพี่กาโตะยังคงสอนธรรมะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆทั้ง Facebook YouTube และ TikTok ใช้ในการสอนธรรมะรูปแบบใหม่ที่เน้นความฮาแต่แฝงไปด้วยสาระต่างๆเพื่อให้คนรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ง่ายขึ้นแม้จะไม่ต้องเข้าวัดพร้อมกับคำคมเด็ดๆเสมอแต่ที่เป็นกระแสดราม่าโด่งดังสนั่นโซเชียลเมื่อผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้เผยแพร่คลิปของหลวงพี่กาโตะขณะเทศสอนให้นักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนื้อหาที่เทศในบางช่วงบางตอนได้พูดถึงม็อบราษฎรและเยาวชนปลดแอกโดยระบุว่าวัยรุ่นสมัยนี้ทำอาตมาปวดหัวมากเที่ยวไปชู3นิ้วกันพูดในนามพระเลยนะเด็กวัยรุ่นบ้านเรานี่ดีหน่อยนึงโดยเฉพาะชาวใต้นี่ไม่เท่าไหร่แต่ที่อื่นนี่น่าสงสารมากเที่ยวไปชู3นิ้วกันบางคนหุงข้าวยังไม่เป็นจะไปปฏิรูปประเทศแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราหน้าที่เราคือเรื่องเรียนและจริงๆแล้ว3นิ้วที่พวกเธอชูน่ะผิดทั้งนั้นการชู3นิ้วที่ถูกต้องคือ1ชาติ2ศาสนา3พระมหากษัตริย์
ถ้าใช้ชีวิตทางโลกไม่มีความสุข ก็ไปหาความสนุกในเรือนจำนะโยม